นี่เขาก็ติดตั้งแล้วนะครับ นี่หูยึดจะเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับหูยึดสำหรับโครงผานอิเซกินะครับ นี่ เขามีแหวนนะครับ ตัวนี้เป็นแหวนสปริงกันค่ายเนาะครับ กันน็อตสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆชาว YouTube ครับ แล้วก็สวัสดีไปทางเพจ Facebook นะครับเอ็มสอเจริญการช่างนะครับ วันนี้นะครับรอบจัดส่งนะครับคาดติดรถไถนะครับ เป็นคุณพ่อวิชัยนะครับ อยู่ อำเภอคอนสวรรค์นะครับ จังหวัดชัยภูมินะครับ ผมวันนี้ทางทีมงานนะครับเอ็มสอเจริญการช่างเราก็ได้ทำการ มาส่งนะครับสำหรับ ของคุณพ่อนะครับ แล้วก็มีอีกลูกค้าท่านหนึ่งนะครับ อยู่ อำเภอเดียวกันนะครับ แต่ว่าคนละตำบลนะครับ ตัวนั้นจะเป็นรถไถ มาจากเมืองจีนนะครับ เดี๋ยว อีกคลิปหนึ่งผมจะลงในช่องให้ดูนะครับ แต่ว่ารถไถคุณพ่อวิชัยเป็นรุ่นอีเซกินะครับ40 แรงนะครับ สั่งคาดติดรถไถกับเอ็มสอเจริญการช่างนะครับ วันนี้ว่าจะได้ทดสอบนะครับ ทดลองให้กับเพื่อนๆใน Facebook ในช่องได้ดู แต่ว่า รถคุณพ่อนะครับ ซีลล้อแตกนะครับ อยู่ร้านซ่อมนะครับ ตอนนี้ก็ คุณพ่อพามา
จังหวัดตาก
นานะครับ พามานา
อันตราย
ผมก็เลยบอกว่าเอาไปติดที่คาดเลย เอาไปติดที่ผานไถเลยเนาะผมจะได้ตั้งระยะนะครับ ตั้งระยะนะครับของคลาดให้กับคุณพ่อนะครับ แต่คงจะไม่ได้ไถนะครับ แต่ว่าก็จะตั้งระยะตั้งอะไรให้แกนะครับ เพื่อจะได้เวลาไถจะได้ง่าย ๆนะครับ เราก็จะตั้งระยะนะครับ การกดของคลาดนะครับ แล้วก็ระยะของ ผานไถกับคลาดนะครับ ให้ดีที่สุดนะครับผมเพราะว่า ปกติเราก็ต้องไถเนาะ ต้องไถต้องทดลองนะแล้วเราค่อยปรับนะครับ แต่นี้รถคุณพ่อแกอยู่ร้านซ่อมนะครับ ก็เลย ต้องมาติด ผานไถเฉยๆนะครับเนาะ เดี๋ยวไปถึงรถไถคุณพ่อหรือว่าผานไถคุณพ่อเดี๋ยวเราจะติดตั้งแล้วก็จะถ่ายคลิปให้กับพี่ๆเพื่อนๆในช่องในเพจได้ดูนะครับ ว่า คลาดของเราติดตั้งแล้วจะเป็นยังไงนะครับสำหรับ โครงผานของ อิเซกินะครับเนาะรุ่น 40 แรงนะครับ ไปกันเลยครับอยู่หม่องติดตั้งนะครับให้คุณพ่อวิชัยเนาะครับ เป็นผานอิเซกิเนาะครับ ผานเบอร์ 22 นะครับนี่ครับ เดี๋ยวเราจะติดตั้งให้คุณพ่อแล้วก็ตั้งระยะให้พร้อมนะครับ จะได้ใส่งานง่ายๆเนาะครับ เดี๋ยวมาอยู่เบิ่งตำแหน่งการยึด ของน็อตกันเนาะครับ นี่เขาก็ติดตั้งแล้วนะครับ นี่หูยึดจะเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับหูยึดสำหรับโครงผานอิเซกินะครับ นี่ เขามีแหวนนะครับ ตัวนี้เป็นแหวนสปริงกันคายเนาะครับ กันน็อตคายตัวนะครับ แล้วเป็นหยังเขาบ่เชื่อมนะครับ การเชื่อมโครงผานบ่ดีเนาะครับ พี่น้องมันเฮ็ดให้เหล็กอ่อนเนาะครับ แล้วกะเวลาเขาไปถอยส้นเนี่ย ถ้าเกิดตัวนี้มันบ่ขยับนี่ คาดมันสิ เสียศูนย์นะครับ พี่น้องคันเฮาสอดถอยส้นปุ๊บเนี่ย น็อตตัวนี้มันสิขยับได้นะครับ มันสิเล่นตัวได้ มันสิเฮ็ดให้คาดเฮาบ่เสียศูนย์เนาะครับเนาะ ก็เลยบ่ให้ลูกค้าเชื่อมเนาะครับเนาะ หรือว่าผู้ใดอยากเชื่อมก็ได้ก็แล้วแต่เนาะครับเนาะ แต่ทางที่ดีผมว่าบ่ต้องเชื่อมนะครับ อันนี้ก็ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ เป็นผาน หาเนาะครับ สำหรับคุณพ่อ เล่านะครับรถเล่าห่างตอนนี้ <laughs> มารีวิวบ่ได้เนาะครับเนาะผู้ใดสนใจก็โทรมาเบอร์ 0887478136 นะครับ ราคานะครับ ตัวนี้ เฉพาะอุปกรณ์นี่ 7,000 บาทนะครับ มีค่าจัดส่ง500 บาทนะครับบ่เกิน 200 กิโลนะครับ อันนี้ก็คิดนำเพิ่นค่าส่ง500 บาท รวมเป็น 7,500 บาทนะครับ แล้วการรุ่นนี้นะครับ รุ่น50แรงนะครับ รุ่น50แรงนี่ 7,500 บาทนะครับ มีค่าจัดส่งอีก500 บาท รวมเป็น 8,000 บาทนะครับ ผู้ใดสนใจอยากได้ตอนนี้ก็โทรมาเบอร์ 0887478136 นะครับ ฝากเอาไว้นำเด้อครับ สวัสดีครับ